สวัสดีครับ ทริปนี้ผมก็ จะมารีวิวเรื่องของสายพันธุ์ไก่ต่อของซุ้มชลภัสสรของเรานะครับ ช่วงนี้ก็คือมันหมดฤดูเนาะ หน้าฝนเข้ามาแล้ว ก็มีแต่ได้ผสมไว้อย่างเดียวนะครับ ครับผม อันนี้ก็คือไก่ใหม่ฮะ ไก่อายุ7 เดือนย่างเข้าจะ8 เดือนละ ตัวนี้ผมขอแบ่งมาจากพี่ ที่จังหวัด ชลบุรีนะฮะ แถวอำเภอศรีราชา ขอแบ่งสายพันธุ์แกมานะฮะขอแบ่งสายพันธุ์แกมาเพื่อมาบวกเข้ากับสายเลือดของซุ้มชลภัสสรของเรา สำหรับลูกค้าที่เคย เล่นอยู่ทุกปีก็น่าจะรู้นะครับ เรามาเพิ่มโครงสร้างแล้วก็สี ฮะ เพราะว่าสีไก่แต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกัน อย่างแถวภาคอีสานเนี่ยมันจะเป็นออกสีอีกแบบหนึ่ง ภาคกลางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะ สีไม่เหมือนกัน ตัวนี้ดูลักษณะนะฮะ น่าจะ หมานพอสมควรพอดูลักษณะแล้วนะฮะ ดูขนนะฮะ ไม่รู้ว่า ชัดกันไหม นะมีขนเฉลย นะครับขนเฉลยลักษณะเสียงขัน เข้านะฮะ น่าจะไม่พลาดตัวนี้ ก็รอออกพรรษาเดี๋ยวก็ได้รู้กัน นะฮะ ท่านใดที่ยังสนใจ สายพันธุ์ไก่ต่อก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ทางซุ้มชลภัสสรของเรา ครับผมตอนนี้ก็ยังพอมีแบ่งนะฮะแต่ราคาก็ ค่อนข้างจะไอ้นี่นิดนึงราคาก็อยู่ตอนนี้ก็อยู่ช่วงราคากลางๆนะฮะเพราะว่าไก่ ขึ้นหนุ่ม นะครับ ไก่กำลังขึ้นหนุ่มอะไรเงี้ย คือตอนนี้เรา ยังไม่ได้ลอง ว่างั้นเถอะ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ลอง เนี่ยฮะ ครับยังไม่ได้ลอง ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ทาง ID Line หรือโทรศัพท์เข้ามาสอบถามก็ได้ทริปนี้ขอบคุณมากครับ